สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องบ่ไปสู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มา แนะนำ การดีดพิณคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตามที่พี่น้อง คอมเมนต์มาให้ความสนใจมากครับมื้อนี้บ่ได้มานำเสนอเมนูอาหารครับ <laughs> มื้อนี้มา แนะนำการเล่น ไล่เกิน การเกินไล่ลำกลอนประยุกต์นะครับที่เพิ่นขอมานะครับจากใดก็ขอบคุณให้ความสนใจนะครับ ผมเป็นจังไดแน่นอนพี่น้อง อาจารย์มือพิณพี่น้องผู้ที่ฮัดพิณ ไปได้แน่ละบ่คือจังได ติดข้างมองใดนะครับของมองใดกับบอกได้เด้อครับเด้อคอมเมนต์มาได้นะครับก็สิแนะนำซ้ำสิแนะนำได้นะครับผม เอามือนี้ก็ตามคำขอครับก็มาคือเก่า เพิ่นว่าให้เอา ไล่เกินไล่ลำกวนประยุกต์นะครับการเกินไล่ลำกวนประยุกต์ขึ้นนะครับมันกับบ่มีหยังมากมายพี่น้อง บ่มีหยังหลายหรอก ตั้งสายขึ้นที่เก่าครับ คีย์ M minor แล้วก็หมุนเสียงกลางสายกลางเสียงลากขึ้นไปเสียงที่นะครับมันก็สิได้ นะครับผม การเกินผมก็สิเกินประมาณนี้นะครับ ฟังซะก่อนเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับเกินกับสีแค่ประมาณนี้แหละ นะครับที่นี่มาเบิงการดีดนะครับดีดแนวใจจังไหนนะครับ ก็เริ่มจาก สายที่สองก่อนครับผมสายกลางแล้วก่อน นะครับ ดีดแล้วก็กดลง กดตรงเสียงเล่นะครับ ดีดมองเสียงที่นี่นะฮะแล้วก็กดมองเสียงเล่นะครับ ก็จะเป็น แตว แล้วก็ แตว ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขาขันผู้เกินบ่ผู้กอเสียงมันได้กับบ่ต้องอย่าฝากกอกันได้ครับเอาตามนี้ซะก่อน แตว นะครับเห็นที่มันได้เสียงนี้ ให้มันได้เสียงนี้นะครับ ต่อไปกะ นะสายที่หนึ่ง นะครับลองเบิ้ง คันเป็นอาจจะเป็นดนดนดนแต้วนะครับแต้ว เด่นแต้ว นะฮะ เทคนิคการดีดก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม ลองเบิ่งครับผมเริ่มไปน้ำกันนะครับ3 4 เนี่ยประมาณนี้นะครับมันก็ที่อยู่แค่นี่ครับเทคนิคกับสิบ้านประมาณนี้นะครับโดนโดนแต๋วๆนี่ละใกล้ใกล้ใกล้กันนี่ละ <laughs> เราสิบ่ไปไกลนะครับ นะครับฟังเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ คือ นี่นะครับ แต๋วเดินแต๋ว เดินแต๋วเดินแต๋วเดิน นี่นะครับสิประมาณนี้ นะครับผม ลองหัดเบิ่งพี่น้องครับไปรับกันครับผม3 4เสียงเพี้ยนอยู่ <laughs> นะครับกสิประมาณนี้นะครับ โอ้ย <laughs> อยากน้ำสายกาวพี่น้องเลยของแกงของขา นะครับประมาณนี้นะครับผม กสิ แบบด้นด้นแจ๋วๆนี่แหละครับผมลองฟังอีกรอบนะครับผมสาๆเนาะ3 4นะครับท่านบ่ครับผม ลองจังไรกะลอง ฝึกหัดเบิ้งนะครับผม ลองด้นด้นแจ๋วๆนี่ครับเป็นแทนแน่นอนครับนี่ นี่คันฮัดจำนี่ครับเดี๋ยว คันได้ปุ๊บ ผมบัด เข้าทีได้เองนะครับผมจะเป็นอัตโนมัติของมันนะครับ ลองมืออีกรอบนะครับผม3 4นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่คือเกิน การเกินไล่ ร่ำกรประยุกต์นะครับ ในแนวของผมนะครับผมก็ได้แนวมาจาก ท่านอาจารย์หนุ่มผู้ไทยนะครับผม เพิ่นกับแนวมาแนวเจียงซี่แหล้วครับผมก็บอกต่อนะครับมันผู้ใดมัก นะครับผมก็บอกต่อกันไป นะครับผม จังไหนกะลองหัดเบิ่งพี่น้อง อ้าวอีกจักรอบพี่น้องครับอีกจักรอบ3 4 เนี่ยนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับผม จั่งใดก็ให้พี่น้องฝึกนะครับผม หัดจับดูๆ นะครับผม จั่งใดก็ขอให้พี่น้องเป็นไวๆ นะครับ ผู้ใดที่อยากเป็นนะครับผม ขอให้เป็นไว หัด จั่งใดก็ขอให้คล่องๆ นะครับเนาะ อ่ะ ผมสิเล่นให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ปิดท้ายนะครับผม สาม สี่ นี่นะครับผม อ่ะ จั่งใดกะฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ได้กด สำหรับผู้ใดที่กดแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดไปพี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไป ค่อยๆ เรียน ค่อยๆ เรียนรู้นะ ผมก็สิค่อยๆ ลงนะครับผม <laughs> มันมีผู้เบิ่งหน่อยเบิ่งหลาย ผมก็ลงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างก็เฮ็ดนะครับ บ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องเข้าอกเข้าใจเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปต่อไปก็สิดีดพิณแหน่ มีเมนูเมนูอันใดที่เป็นตาแซ่บสินำเสนอสู่พี่สู่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ สวัสดีครับ